มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass สูงถึง rate 15 และยังรับกดผล game pass rate 10 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะสิ่งแรกเลยนะครับผมนะต้องแสดงความเสียใจกับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับผมนะที่คาดหวังกับอัปเดตนี้เป็นอย่างมากกับเผ่า V4 ตื่นนะครับผมนะฮะและล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับผมนะเวลาประมาณ5ทุ่มกว่าๆนะครับผมนะก็มีการเหมือนจะเป็นการบิดหรือเปล่านะครับผมนะแต่ที่จริงแล้วเป็นยังไงนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมนะฮะอันดับแรกนะครับผมนะขอยิงคำถามนี้ไปก่อนเลยนะครับผมนะทางด้านของ Axiore เนี่ยเขาเป็นอะไรกับแอดมินหรือว่าเป็นอะไรกับเกมนี้นะครับผมนะฮะสิ่งที่พี่คิดนะครับผมนะ1คือแอดมินนะครับผมนะ2คือผู้ถือหุ้นนะครับผมนะ3คือเป็นยูทูบเบอร์ธรรมดา4คือเพื่อนของแอดมินนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเขาเป็นอะไรกันแน่นะครับผมนะถ้าใครรู้ใครมีข่าววงในเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่เองเนี่ยนะครับผมนะพี่ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับผมนะทางด้านของ Axiore ที่เขาโพสต์คลิปออกมานะครับโอเคถ้าพูดไปก็คงจะไม่เห็นภาพนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดไปดูภาพกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับสิ่งแรกที่พามาดูนั้นนะครับผมนะมันจะเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับผมนะทางด้านของ Axiore นั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากดูคลิปวิดีโอเต็มนะครับผมนะสามารถกดลิงก์เข้ามาดูได้ที่ใต้ description ได้เลยนะครับผมนะฮะก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเริ่มจะเป็นกระแสหลังจากที่เขาปล่อยตัวมาเสร็จนะครับหรือว่าโพสต์คลิปเสร็จนั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าคลิปนี้นะครับผมนะบ่งบอกอะไรกับเราบ้างนะครับผมนะเป็นสาระหรือว่าไร้สาระยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังละกันนะครับผมนะฮะเน้นจับจุดจับใจความสั้นๆละกันนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยอย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับผมนั่นก็คือ fake news นะครับผมนะหรือว่าข่าวปลอมนั่นเองเกี่ยวกับเผ่ามิงนู่นนี่นั่นหรือว่าเผ่าตื่น V4 นู่นนี่นั่นนะครับผมนะปลอมทั้งหมดเลยที่ผ่านมานะครับผมนะฮะบ้างก็บอกว่ามันต้องใช้อันนู้นบ้างต้องใช้อันนี้อะไรว่ากันไปนะครับผมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างคือการ fake ขึ้นมานะครับผมนะอย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับผมนะเพราะว่าแอดมินนั้นเอาจริงแน่นอนนะครับผมนะใครที่ fake news ขึ้นมาเนี่ยนะครับระวังโดนแบนด้วยนะครับผมนะฮะอันนี้เขาก็ระบายให้ฟังนะครับผมนะเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับทางด้านของ Axiore เองเนี่ยนะครับผมนะเขาได้หาทุกวิถีทางแล้วนะครับว่าทางด้านของตัวเกมนี้มันทำยังไงมันหายังไงมันค้นคว้ายังไงนะครับผมนะฮะเขาได้ทำการลองค้นหาลอง search ลองหานะครับผมนะในทีมงานของเขาทั้งหมดประมาณ200กว่าชั่วโมงด้วยกันเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ามันยากจริงๆนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าแอดมินอาจจะแบบรีบอัปเดตนะครับผมนะแล้วก็แบบว่าตัวเกมยังไม่เสร็จเนี่ยก็เลยรีบๆอัปเกรดเข้ามาก่อนนะครับผมนะแล้วค่อยทำตามแก้หรือว่าค่อยแก้ตามหลังค่อยยัดสคริปต์เข้ามาทีหลังนะครับผมนะเกี่ยวกับเผ่า V4 อะไรประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้คือแบบสรุปให้ฟังเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้เรื่องของเฟืองหรือเปล่านะครับอย่างที่พี่บอกนะครับผมนะเกี่ยวกับฟันเฟืองนะครับผมนะอาจจะมีอยู่จริงก็ได้แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลหรือว่าสคริปต์เกมนะครับผมหรือว่าข้อมูลเกมตรงนี้นะครับผมนะยัดเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อให้หาให้ตายยังไงก็หาไม่เจอนะครับผมนะฮะอันนี้ก็น่าเสียใจนะครับผมนะที่ทางผู้พัฒนาเขาหักเหลี่ยมเราแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะขณะพี่พูดไปพี่รู้สึกแบบว่าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอาจจะไม่มีอยู่จริงสำหรับเผ่า V4 ในอัปเดต 17.3 นี้นะครับผมนะฮะแล้วก็เนี่ยครับผมนะอย่างที่เขาบอกเลยเขาทางขั้นแบบว่าแกะโค้ดเอาเลยนะครับผมนะฮะเขาก็ยังหาไม่เจอเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆในการใช้ทำนู่นนี่นั่นนะครับผมนะฮะถึงขั้นขนาดนั้นนะครับผมนะฮะถามว่ามันเป็นปริศนาไหมมันเป็นปริศนาแน่นอนแต่ว่าเชื่อเถอะครับผมนะมันไม่น่าจะยากขนาดที่ว่าต้องแกะโค้ดอะไรขนาดนี้นะครับแต่ถึงขั้นเขาแกะโค้ดไปแล้วเจาะข้อมูลไปแล้วเกี่ยวกับข้อมูล Data ต่างๆนะครับเขายังไม่เจอข้อมูลเกี่ยวกับการทำเผ่าแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับสรุปก็คือนะครับผมนะเขาอาจจะยังไม่ได้ใส่ข้อมูลหรือว่าสคริปต์ต่างๆของเกมนะครับผมนะที่เกี่ยวกับการทำเผ่าเนี่ยเข้ามาเลยแม้แต่น้อยก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะอาจจะเป็นอัปเดต 17.4 ไหมหรือว่าอาจจะเป็นอัปเดต 18 ก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะเรื่องอะไรกันแบบนี้คือเป็นไปได้หมดแหละนะครับผมนะเพราะว่าแอดมินของเราก็นักเหลี่ยมประดับประเทศอยู่แล้วนะครับผมนะฮะอ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะเกี่ยวกับ full moon นั่นเองนะครับผมนะที่มันมีในเกมนะครับ Axiore นะครับผมนะคิดมากจนถึงแบบว่าเอาความเป็นจริงเนี่ยครับผมนะเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมหรือว่าเอาข้อมูลในเกมเนี่ยออกมาสู่โลกของความเป็นจริงนะครับผมนะฮะเขาบอกประมาณว่านะครับผมนะน่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ full moon ของความเป็นจริงหรือเปล่านะครับผมนะถึงขั้นโยงมาขนาดนี้เลยนะคือเกมเนี่ยนะครับผมนะอาจจะเป็นปริศนาแบบโอ้โหโคตรปริศนาเลยก็ว่าได้นะครับผมนะความเป็นมายังไงไม่รู้นะครับผมนะ Axiore เนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะครับผมนะโยงข้อมูลในเกมกับข้อมูลความเป็นจริงได้แบบนะครับผมนะบอกว่า full moon ความเป็นจริงอย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็ full moon ในเกมเนี่ยวันที่เท่านู้นเท่านี้นะครับผมนะเขาก็ได้จัดเซตมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะมีชื่อของ full moon ด้วยนะครับผมมีเวลาที่แบบใกล้เคียงด้วยแล้วก็มีวันเดือนปีแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับผมนะฮะเป็นการผูกโยงของเกมและความเป็นจริงนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้นะครับผมนะของวันที่ 9 เดือนหน้านะครับผมนะของเดือนตุลานั่นเองนะครับผมนะเกี่ยวกับ full moon ของจริงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะต้องรอลุ้นอีกทีนะครับว่าวันที่ 9 ตุลานี้นะครับผมนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะอาจจะมีข้อมูลลับเข้ามานะครับผมหรือว่าจะเป็นการอัพสคริปต์มาใหม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับวันฮาโลวีนที่เขาจะอัปเดตเข้ามาแบบเป็นอัปเดตย่อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมนะต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมเรื่องของนาฬิกานะครับผมนะเป็นตัวเลขโรมันนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดูดีๆแล้วเนี่ยนะครับผม1อยู่ตรงไหนคุณผู้ชมรู้ไหมฮะ1อยู่ตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมฮะ2ครับผม3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผมผลปรากฏว่ามันกลับหัวคุณผู้ชมฮะอันนี้น่าพิศวงอย่างมากนะครับคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่ทำให้เราแบบตกใจและขนลุกได้เลยนะครับผมนะดูจากในคลิปครับเห็นไหมฮะ Axiore ถึงขั้นกับหมุนหัวกลับนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้คือ1นะครับผมนะ2นะครับถ้าเปรียบเทียบกับนาฬิกาแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมดูให้ดีฮะอันนี้คือนาฬิกาจริงๆนะครับอันนี้คือ1อยู่ตรงนี้นะครับผมนะเหมือนกันเลยนะครับผม2ครับ2 3ครับ3ประมาณนี้นะครับซึ่งมันน่าจะมีปริศนาอะไรบางอย่างทำให้เราชวนขนลุกอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับผมนะขอถามอะไรคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับผมนะก่อนจากกันไปนะครับผมนะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับว่าปริศนานี้มันโคตรจะยากหรือมันไม่มีอยู่จริงกันแน่กับเผ่าตื่น V4 ในอัปเดต 7.3 นี้นะครับผมนะคุณผู้ชมเลือกคำตอบข้อไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ1คือทำแม่งโคตรยาก2คือแม่งไม่มีอยู่จริงในอัปเดตนี้นะครับผมนะอาจจะมีในอัปเดตต่อไปก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมฮะมันจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงเนี่ยนะครับผมนะให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับผมอย่าไปเร่งเร้าเขาละกันนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะฮะน่าจะเป็นสาระกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็แปลจากข้อมูลคร่าวๆนะครับผมนะผิดถูกยังไงนะครับผมนะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคผมก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.